Richco Harley-Davidson สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับ Open Box เปิดกล่องรถใหม่ รวมไปถึงขั้นตอนการ PDI ตรวจเช็ครถทั้งหมดก่อนที่จะกลายมาเป็น Harley-Davidson รอให้คุณเป็นเจ้าของในโชว์รูมของเรา จะเป็นยังไงตามมาดูกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอุ๋ยจิตรพรเวียงทองนะครับ Part and Service Manager ของ Richco Harley-Davidson วันนี้เราจะมาตรวจสอบสภาพทั่วไปในเบื้องต้นของรถทุกคันที่มาลงใหม่นะครับ ว่าอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ วันนี้จะตรวจสภาพริ้วรอยของสีและตัวถังนะครับ ว่ามีตำหนิมีริ้วรอยรอยขีดข่วนตรงไหนหรือไม่ครับ คันนี้เป็นรุ่นรถไกด์นะครับ สี Vivid Black เป็นรถประกอบนอกนะครับผม ในการตรวจสอบเบื้องต้น รถคันนี้สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยดีมาก อุปกรณ์ที่ให้มากับรถครบถ้วน ในลำดับต่อไปเราจะนำรถเข้าสู่กระบวนการ PDI เพื่อตรวจเช็คสภาพและระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของรถ และส่งมอบให้คุณลูกค้าได้สัมผัสบนโชว์รูม Richco Harley-Davidson เชียงใหม่ ขอเชิญชวนคุณลูกค้าทุกท่านที่มีความสนใจและหลงใหลมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson เข้ามาทดสอบขับขี่และสัมผัสตัวจริงได้ที่ Richco Harley-Davidson เชียงใหม่ แล้วพบกันนะครับ